นี่ ก้อยข้าวปุ้น ใส่ปลาแดก แล้วก็ใส่สตอนะทุกคน สี่ทุ่มแล้วเด้นี่ คิดอยาก เมื่อเช้าเขาไปกินในห้องก็แบบว่าลูกนอนนะคะ ก็เลยแบบขอให้กินตรงนี้ รีบกินรีบไป แบบแซ่บ เอาน้ำมาใส่ข่อย
นี่ไป กดเอาเอง
เอาขวดน้ำมากดให้ข่อยติล่ะ
อ่าไม่กดเอาเนี่ย
อืม มันบ่เย็น ไปเดี๋ยวนี้
ไปกดออก
ย้านพี่หลอก
กินน้ำมันนี้มัน
ไม่ มันขี้คร้าน มาค่ะ มีหอมแขกนะคะ ส้มตำ ฉ่ำๆ จุก จุก อือฮึ สตอ ลุย ผักอีตู่ ฉ่ำ ปลาแดกแบบตวงอะ ตวงมาก มันสัญญาณบ่ค่อยดี สัญญาณบ่ค่อยดี สวัสดีหนึ่งร้อยเจ็ดคน สดๆจากต้นไม่มีหนอนนะคะ สัญญาณบ่ค่อยดี ขอกราบขออภัยด้วย เดี๋ยวจะไปเฮ็ดเป็นคลิปวิดีโอมาดีกว่า หอมแขก ตัวนี้เครื่องนี้มันบ่ขึ้นนะคะ ขึ้นคอมเมนต์สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เดี๋ยวโอจะเข้าไปตอบนะคะ อืม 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 ปลาแดกต่วง ไม่มีหนอนนะคะ สดๆจากต้นเลย แล้วก็เป็นตัวแซ่บ เดี๋ยววันศุกร์โอจะไปขาย เอ้ยไม่ใช่วันเสาร์น่าจะมีขายอยู่ร้านส้มตำนะคะ สัญญาณเป็นอีกแล้ว ภาพไม่ชัด ตลอดเลย ไข่ ตวง พ่วมหิวไปหน่อย <laughs> หิวเลยจ้า มามาค่ะ มากินด้วยกัน คอมเมนต์นะคะ ที่ มันไม่ขึ้นเดี๋ยวโอจะเข้าไปตอบนะคะ จะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลย แบบ เป็นจะแสบไหมคะ อยู่อยู่ว่ะเห็นบ่ เห็นชัดบ่ กัดอ่ะ สตอ <coughs> ผักอีตูแล้วก็สตอนะคะ <coughs> บอกแห้งบ่ได้เพราะมันอยู่ห้องของโถงนะคะ ผักอีตูแล้วก็สตอ สุดยอด แซ่บ อืม ยืนหนึ่งเดี๋ยวความเหม็น คำนี้ให้ทุกคน สตอล้วนๆ <laughs> เก่งจังคุณโอ๊ตนะ มันแล้วแต่คนนะคะ แต่ว่า เพื่อนโออย่างนี้ก็กินชะอมไม่ได้ กินบะขาไม่ได้ บางคนก็กินทุเรียนไม่ได้ แต่โอนะกินได้หมดเลย คำนี้ก็ให้ทุกคนนะ สตอ กับผักอีตู อืม อืม มึงที่ล่ะ ช้ำแห้งเนี่ย ปลาแดกแบบตวง เดี๋ยวมื้ออื่นเนี่ยล่ะโอ้จะตำบักหุ่งแล้วสิใส่ตอนแล้วมาไลฟ์สดกินแซ่บ หากินอยู่ใส่งามอยู่นะ <laughs> มามาอ่อนมา อืม ได้ เมื่อกี้หอมแขกนะ กินหอมแขก กินไปน้ำไหไปน้ำ ว่าอยากกินน้ำก็เผ็ด เผ็ดหอมนะคะ หอมแขกหอมแขก น้ำตาแตกอยู่สวดๆ มีปิดท้าย มีปิดท้าย เดี๋ยวกินทุเรียนภูเขาไฟ เขาบอกว่ากินข้าวไม่กินหวานแต่นานไพร่ ทุเรียนมันสมวงว่าในสุกนะคะ ว่าในสุกจ้า ช่วงนี้อ่าปีนี้เป็นปีที่ทำทุเรียนยากมากนะคะ ก็เลยแบบว่าขาดตลาดในนิดนึงนะคะพ่อค้าแม่ค้านี่แลนส้นกัน ร้านส้มตำปิดไปแล้วตอนนี้ <laughs> มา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 กินน้ำผิวเนี่ย เดี๋ยววันเสาร์นะคะ จะมีสตอวางขายอยู่หน้าร้านราชนีตำซิ่งนะคะ ขายให้แบบกิโลละถึกๆเออบอกขายแพงเลยเพราะว่ามาจากสวน อืม ได้ใส่ช้อนตักนะคะ เพราะว่าเอามือยุ้มน่าจะบ่ได้แล้ว มันเหมือนอ่ะ มันมีแต่แบบมุนๆเนาะ ยั่วๆ อืม สัญญาณบ่ดีหรอก อืม ปลาแดกแบบตวง ตวงแห้ง บัวก็สตอไปเนี่ย ไปอัน บอกใกล้ๆเพราะว่านี่ถือถือตีนนะคะเนี่ย เห็นภาพแล้วหิวตามนะ เห็นไหมที่โอโพสต์น่ะ คือเป็นมนุษย์ผู้หญิงนะคะ อยากกินอะไรเราต้องได้กิน อยากกินตอนไหนเราก็ได้กินตอนนั้นนะคะ เดี๋ยวไปเอาทุเรียนมาแป๊บนึง เดี๋ยวไปเอาทุเรียนในตู้เย็นนะ บ่มีข้าวปุ้นแท้ๆมื้อนี้เนาะ มายายมา มากินน้ำกัน น้องก็กินหลับแล้วบอกคุณแม่หลับตั้งแต่สองทุ่มแล้วค่ะ ก็เลยแบบว่า หิวนะคะ อันนี้กินข้าวไม่กินหวานแต่นานไพร่ <laughs> ขอนิดนึง แช่ตู้เย็นไว้ แค่บางเว้นนะ ร้านส้มตำเปิดตอนไหน <laughs> เก้าโมงค่ะ โอ๊ยเอาเท่ากันแล้วจ้ะ <laughs> อือฮึ สัญญาณอยู่ดีกับขาดๆหายๆโอคิดว่าโอจะได้ใส่ซิมทั่วละ กินยังกับเป็นใส่แบบพี่โอมนะเห็นเราอยากงั้ม มาค่ะมา ทุเรียนภูเขาไฟแกะไว้ตั้งแต่ประมาณบ่ายสองโมง เอามาใส่ตู้เย็นไว้ เราเป็นผู้หญิงเลยอยากกินเราต้องกินนะคะ เอ้ย จักหน่อยโควิดก็มาฮอดพวกเราแล้ว เราบ่รู้ว่าตายไปเราสิกินได้หรือบ่ได้ แต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากตายเนาะ เราไม่ได้อยากตายหรอกค่ะแต่ว่า ในบางทีเราก็แบบว่ากันไว้ดีกว่าแก้นะ บ่เทื่อตายเพราะว่าในโลกปัจจุบันนี้ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้มันก็มักจะเป็นไปได้ อีหลีนะคะ มันก็พูดความจริง อยากกินยังกินหมดค่ะ ค่อยสวย โควิดหายค่อยสวย มาบ่ทันคุณแม่คนสวยได้หมดแล้วเบิดแล้ว เหลือแต่ หอมกับ บักถั่ว <laughs> หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว อยากกินอะไรให้รีบกินนะคะ กินหมด แซ่บแห้ง ถูกใจค่ะ <coughs> เดี๋ยวประมาณ นี่แหละ พรุ่งนี้จะมาไลฟ์อีกไลฟ์ตำส้มตำแล้วก็ไลฟ์ใส่ ปลาแดกต่วงนะคะ